สวัสดีจ้ามาแล้วค่ะหมอชิตสองนะคะมาหมอชิตสองค่ะ กำลังเร่งตั้งไว้ที่ค่ะมือนี่ มือนี่มาซ่าคักนะคะ เอาเร่ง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  หมอชิตสองนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะจ้า มาแล้วมาแล้วค่ะ เวทีกำลังเร่งเต็มที่ค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เขาเล่นที่สาแก้วนะคะมาซาค่ะ มาซานะคะ ที่มารับมานอนนะคะ กำลังเร่งเต็มที่นะคะ แดดแดดค่ะ แดดคัก มาเด้อจ้าเหมือนแรกมาเด้อค่ะมาให้กำลังใจนะเด้อค่ะเจ๊ก่อนเจ๊โฮมนะคะ อย่าลืมมาให้กำลังใจด้วยค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ หาก็ว่าหยังก็ หา การใช้เราก็อยุดแถวนี่แหละว่างไหนนี่เราไปใส่วู เราสิบอกเราไปหา จ้าจ้าเห็นว่างว่างช่วงว่างเช้าๆเห็นเราไปกินข้าวอะไรวู ไปเยี่ยมบ่ฮ้อนบ่ค่ะ
อ่อนอยู่ครับ
มื้อนี้เล่นอยู่ไสบอกเพิ่นแหน่บอกแฟนคลับ
สู้ๆครับ อยู่หมอชิตครับมื้อนี้
ส่วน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 สาวๆส่วนสาวๆมาแหน่
หมอชิตสอง มื้อแลงอย่าลืมมาเด้อครับเด้อ
จ้าแล้วก็ถามหาลุง
มาเบิ่งลุงยิ้มเพชรบ้านแพงนะ
จ้า <laughs> ถามหาลุงหยิบเพชรดอดแพงด้วยนะคะ แล้วก็ถามหาเจ๊ก่อนเจ๊ห้องด้วยนะจ้ามาแล้วค่ะมามวนมวนนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มาเด้อค่ะมาเตยเสดิร์ดมาหาน้องอุ๋งอิงกับทีมปลาดุกคอกนะคะกำลังมาแรงนะจ๊ะ อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับทีมปลาดุกคอกกำลังมาแรงค่ะ น้องมานะกับมาน้องสู้ใจนะคะ มื้อนี้แรกเจอกันแท้แน่นอน อาสู้ๆที่บ่หลับบ่นอนค่ะค่ะสู้ๆค่ะ แต่ยายก่อนยายห้องก็จะได้ลงงานแล้วเด้อค่ะวันนี้แดดหลายแดดคักค่ะ กำลังเร่ง เมื่อคืนนี่บ่ได้ถ่ายเด้อจ้าเมื่อคืนเจ้าโฮมบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อค่ะเพราะว่าคนหลายแฮงเมื่อคืนนี้เข้าไปบ่ได้เด้อค่ะเข้าไปงานวัดแล้วก็ รู้สึกว่าเมื่อยก็เลยนอนเมื่อคืนบ่ได้ลงคลิปหยังเลยค่ะเมื่อวานนี่ค่ะ เพราะว่าตั้งเวทีแล้วค่ำเดินทางไกลแล้วก็ คนหลายแฮงเมื่อคืนอยู่สระแก้วก็คนหลายคัก เข้าไปถ่ายหน้าเวทีก็บ่ มา เฮ้อ เฮ้อบ่ทันได้เห็นมาดิโอ้ยมาแล้วล่ะแต่เขาสิอยู่มุมนั้นน่ะมุมเก่าเรา เอาเบิ่งบรรยากาศแดดๆนะคะ ขอกำลังใจหน่อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เจพ่อมเจก่อนนะเด้อจ้าฝากฝาก ฝากฝากช่องกระเทยคอนวอยนะเด้อจ้าสองสาวคอนวอยนะคะ ที่บ่องลบหัวหมองเดียว ติดทางด่วนนะจ้าผู้ใดเคยมาก็สิรู้อยู่เนาะค่ะเนาะ ติดสะพานลอยนะค่ะ แดดแห้งเด้อจ้าแต่ว่าลมโพเย็นเย็นนะคะ เย็นคักหม่องนี้เย็นคัก
มาเด้อครับมื้อแลงผู้ใดสิให้เปียก็มาเด้อ
เอาฝากฝากเอาติดฝากฝากนาง ผู้ใดสิให้ป๋ายิ้มเป๋ก็มาเด้อจ้าป๋ายิ้มพร้อมเงินเต็มกระเป๋านะคะ
มาเด้อครับมื้อแลงนั่น
เงินเต็มกระเป๋านะคะ <laughs> บัตรเอาบัญชีมาเลยค่ะผู้ใดมาหาป๋า
ต้องการแต่คนโสดเด้อครับคันบ่โสดบ่เอาเด้อครับเด้อ
โสดโสดด้วยนะคะต้องโสดด้วยค่ะ
ครับ
เป็นแม่ค้าแล้วแฮงมักแม่เราเราสิแพ้แม่ค้าป๋ายิ้มนะเราเห็นแม่ค้าบ่ได้ <laughs> เห็นแม่ค้าบ่ได้แล้วนี่พิเศษกรณีพิเศษคือแม่ค้านะคะผู้ใดเสียป๋ายิ้มเป๋มาแล้วจ้ามาพร้อมกับหมายเลขบัญชีเลยนะคะ <laughs> แล้วก็สิได้หัวใจป๋าเต็มไปค่ะ อยู่ไสอยู่ไสบอกเพิ่นว่ามื้อแลงหรืออยู่ไส
อยู่หมอชิตครับมื้อแลงหมอชิตสองครับ
แล้วก็มาพ้อป๋าป๋ายิ้มได้นะคะ
บ่แจ้งหรอกครับตีสอง
ป๋ายิ้ม ป๋ายิ้มก็สิออกมาเพ่นพ่านอยู่หน้าเวทีล่ะค่ะแล้วก็สิพ้อเก้ก่อนเก้โฮมนำค่ะมื้อแลงค่ะอยู่ใต้ต้นโพธิ์นี่นะ <laughs> มื้อแลงนะคะเก้ก่อนเก้โฮมก็สิมายืนอยู่ต้นโพธิ์นี่เด้อค่ะกับป๋ายิ้มหามาทางนี้เด้อสามมาใกล้กันเด้อคนละทางเด้อป๋ายิ้มต้องทางอื่นเก้โฮมเก้ก่อนก็สิมาอยู่ต้นโพธิ์นี่นี่เด้อจ้าผู้ใดอยากมาหาเก้ก่อนเก้โฮมมื้อแลงต้นโพธิ์นี่เด้อจ้ายืนอยู่ต้นโพธิ์นี่แหละค่ะเต้นอยู่นี่แหละค่ะสองนางนะคะใส่เสื้อสีส้มๆแล้วจ้าใส่เสื้อสีส้มสองคนเลยนะคะมื้อแลงทักทายเก้ก่อนเก้โฮมเลยนะคะมาหมอชิดเจ้าของเจ้าโฮมก็สิว่านอนนะคะก็สิออกมาทักทายออกมาเล่นแฟนครับออกมาเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีป๋ายิ้มก็คือกันนะคะเรามักตะใดเรามักหมอชิดตะใดเนาะแล้วเนาะป๋ายิ้มเอาค่ะผู้ใดสนใจป๋ายิ้มนะคะติดต่อได้ค่ะมื้อแลงค่ะสายเปย์สายเปย์นะคะป๋ายิ้มสายเปย์นะจ้าผู้ใดอยากให้ป๋ายิ้มเปย์มาด้วยค่ะผู้สาวผู้สาวนะคะใกล้แล้วเหรอจ้าใกล้แล้วแล้วค่ะแล้วก็สิเหลือฉากขึ้นฉากมื้อนี้เพิ่นให้แล้วก็สี่โมงแลงนะคะเพราะว่าหมอลำสิเล่นหกโมงแล้วค่ะเริ่มเล่นหกโมงแล้วค่ะมื้อแลงผู้พักผ่อนกับพักผ่อนติดถนนใหญ่แล้วจ้าติดสะพานลอยนะคะติดบ่เป็นสะพานลอยหรอกค่ะทางด่วนนะคะมามามาค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะ เอาตำนี้ราคานะ เจ้โฮมราดราคาลาลงแล้วนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ ลาลงแล้วนะคะ ขอบคุณมากมายกับคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะขอบคุณหลายๆนะจ้าบ๊ายบายค่ะ เอาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ได้สู่ทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ